ครับสวัสดีครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้ก็ มา เอาสาระมาฝากนะครับ กับ เลื่อยยนต์นะครับ ก็ผมเชื่อว่าเขามีใช้กันเกือบทุกบ้านเลยเนาะ นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเขามีใช้กันเกือบทุกบ้านเลยนะครับเป็นเลื่อยยนต์เล็กขนาดเล็กนะครับไว้ตัดแต่งกิ่งไม้เนาะ หรือว่าตัดต้นยูคาขายอะไรประมาณนี้นะครับนี่ ก็เขามีกัน ครบเหมือนทุกคนเลยเหมือนกับเครื่องตัดหญ้าครับ ก็ส่วนใหญ่เขาจะมีกันหมดเลยนะครับเพราะว่ามัน เป็นอุปกรณ์จำเป็นในการเกษตรนะครับก็ ตัดต้นยูคาขายตัดแต่งกิ่งไม้ตามสวนตามไร่นานะครับเป็นเลื่อยยนต์ขนาดเล็กนะครับขนาดเล็ก นี่ครับมินิเลยครับตัวนิดเดียวนะครับนี่เท่าฝ่ามือดูครับเล็กมาก ก็ คลิปนี้ จะมาบอกนะครับว่า ทำไมหลายคนที่ซื้อเลื่อยยนต์มา เท่าที่ผมสังเกตดูนะ ก็มีปัญหาเรื่องร้อนแล้ว ดับนะครับดับแล้วก็สตาร์ทไม่อีกเวลาจะใช้งานอีกนี่มาสตาร์ทไม่ได้นะครับ คือ ในวันหนึ่งนี่เราใช้งานไปหนึ่งครั้งใช่ไหม แล้วก็ดับเครื่องนะครับดับเครื่องพักเครื่องหรือเติมน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มาสตาร์ทอีกนี่ มันไม่ติดนะครับเท่าที่ผมเจอหลายคนที่เขาเล่าให้ฟังเนาะที่เขาใช้เลื่อยยนต์นะครับ มันจะไม่ติดเลยนะครับ ก็ ผมจะแยกเป็น2อย่างเนาะ สาเหตุหนึ่ง มันเกิดจากอย่างแรกนะครับ มันจะไม่ค่อยเกี่ยวกับข้างในเครื่องเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นที่ นี่ครับ คาบูเลยนะครับ เขาเรียกผมเรียกถูกหรือเปล่าคาบูหรือคาบิวหรือว่ายังไงนะครับ ก็เป็นที่ตัวนี้เลย คาบู หรือคาบิว <laughs> นี่ครับก็ ถ้าเป็น คาบู ผมเรียกขออนุญาตเรียกคาบูแล้วกันเนาะผมเคยเรียกติดปากมานะครับ <laughs> ถ้าเป็นคาบูทั่วไปมันก็ ถ้าร้อนแล้ว มันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับมันจะสตาร์ทไม่ติดเนื่องจาก ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะแต่เท่าที่ผมสังเกตดูผมใช้มาหลายเครื่องแล้วครับนี่ 3-4 เครื่องแล้วครับขายไปจนหมดแล้วครับนี่เหลือเครื่องเดียวนี่นะครับ ก็รู้สึกว่าเครื่องนี้อยู่ทนกว่าเครื่องอื่นเลยนะครับ ก็ใช้งาน มันอยู่ขึ้นอยู่กับการใช้งานเราด้วยล่ะนะครับถ้าใช้ แบบรักษาทำความสะอาดอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะทนเนาะ ก็ นี่ครับสาเหตุหนึ่ง ผมว่าน่าจะเป็นที่คาบูนะ ก็เท่าที่สังเกตดูไอ้เครื่องจีนแดงผมซื้อเครื่องจีนแดงมา ใช้ไอ้ คาบูนะราคามันแค่300-400นะครับ แต่คาบูเครื่องนี้มันพันกว่านะครับ พันกว่าบาทเลยนะครับ ไอ้รูปร่างหน้าตานี่แทบจะเหมือนกันกับของ400เลย300-400เลยนะครับ แบบเหมือนกันเลยแต่ว่ามันพันกว่าบาทนะครับ แต่รู้สึกว่า ไอ้ เวลาร้อนมันไม่ดับ นะครับเอ้ยไม่ใช่เวลาร้อนไม่ดับคือเวลาเราใช้งานแล้วเครื่องร้อนๆนี่เราสตาร์ทติดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่รู้สึกว่ามันจะดีกว่าเลย นะครับคาบูของอะไร เดี๋ยวผมหายี่ห้อให้ดู เดี๋ยวแกะยี่ห้อให้ดูเลยนะครับนี่ นี่ครับยี่ห้อนี้ครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้อยู่นะครับคาบูแต่ตัวเครื่องนี่เป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็รู้สึกว่าเครื่องจีนถ้าเอาคาบูตัวนี้ไปใส่ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับใช้ได้ดีเหมือนกันเลย สตาร์ทติด ถึงเครื่องร้อนก็สตาร์ทติดได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เท่าที่ผม ได้เคยลองดูแล้วเนาะแต่ว่าเครื่องจีนนะครับถ้าเป็นเครื่องจีนนี่มันก็จะ ยังไงล่ะ มันจะให้เหมือน แต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องแท้หรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ว่ามันร้อนไม่ดับเลยครับเครื่องนี้ แบบชนิดที่ว่าเราใช้ทั้งวันนะครับแบบ ผมเคยตัดต้นยูคาขายเนาะ ใช้แบบ แทบไม่ได้พักเลยนะครับตัด2คนนะครับ คนนี้มาพักอีกคนหนึ่งตัดต่อเลยเครื่องนี้แค่พักแค่ตอนเติมน้ำมันแค่นั้นเองนะครับ ก็รู้สึกว่ามันไม่มีปัญหาเลยทั้งวันนะครับแบบ ใช้ได้เลยนะครับทั้งวัน ผมไม่บอกรุ่นแล้วกันเนาะว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับแต่ว่าที่รู้นะ คาบูเป็นตัวนี้นะครับนี่เวลาไปซื้อเลื่อยยนต์ให้ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่ครับ นี่ครับยี่ห้อนี้ครับไอคาบูนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อนี้นี่โอ้ผม เอายังไงล่ะ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าสุดยอดของเขาจริงๆนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับตัวนี้เอาประสบการณ์มาพูดจริงๆนะครับ ก็หลายคนนี่หงุดหงิดเนาะ เวลาไปสตาร์ทเลื่อยยนต์นี่สตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้นะครับจะหงุดหงิดเลยนะครับ ผมคนนึงล่ะ นะครับถ้าสตาร์ทไม่ติดนี่โอ้หงุดหงิดมากเลยนะครับ ไอ พอเปลี่ยนมาใช้เป็นคาบูตัวนี้นะครับนี่ หมดปัญหาเรื่องร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับหมดปัญหาไปเลยนะครับ ดีเลย นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเราด้วยล่ะ ส่วนคอยไฟนะครับคอยไฟเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องคอยไฟด้วย ไอ้คอยไฟนี่ก็หลายคนถกเถียงกันอยู่นะครับคอยไฟต้องเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้แต่ว่าก็น่าจะเกี่ยวอยู่ถ้าเป็นยี่ห้อดีๆก็จะทน จะทำให้ร้อนแล้วไม่ดับเนาะก็มีส่วนเกี่ยวนะครับคอยไฟนี่ก็มีส่วนเกี่ยวนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ผมเอาคอยไฟของจีนแดงมาใส่นะครับก็ยังใช้ได้มาเป็นปียังไม่เห็นเป็นไรนะครับ ก็ของเดิมมันนะ ผมเอาน้ำเทใส่ เทน้ำใส่ผมนึกว่ามันไม่เป็นไรนะครับผมมาสตาร์ท คอยไฟมันเสียเลยครับมันไฟไม่ออกเลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเทน้ำใส่หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้เทใส่หรอกไอ้วางไว้ตากฝนนะครับแล้วก็ฝนมันเปียกหมดเลยแล้วก็มาสตาร์ทตอนเปียกๆนะครับ ก็ปรากฏว่าคอยไฟไฟไม่ออกเลยครับก็น่าจะโดนน้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตัวนี้ นะครับแต่ว่า เรื่องร้อนแล้วไม่ดับนี่ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นที่ คาบูแน่นอน นะครับสำหรับความคิดผมนะแต่ว่า ใครคิดว่าเป็นที่ส่วนไหนมั่งก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าเป็นที่ส่วนไหนมั่งก็จะได้มาแชร์ความรู้กันนะครับว่า ไอ แบ่งปันความรู้นะครับ แต่ผมเท่าที่ผมสังเกตดูผมว่าเป็นที่คาบูนะครับ เคยลองเอาคาบูของ ยี่ห้อนี้นะครับนี่ยี่ห้อนี้ไปใส่เครื่องจีนแดงแล้วปรากฏว่าใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นที่คาบูละนะครับ <laughs> ที่ทำให้ร้อนแล้ว สตาร์ทติดได้เหมือนเดิมนะครับแบบใช้ได้ทั้งวันนะครับ ก็คงไม่มีใครใช้เลื่อยยนต์แบบ ไม่พักเลยหรอกเนาะ ก็ต้องมีพักบ้างล่ะนะครับตอนที่เราเติมน้ำมันอะไรประมาณนี้เราก็ต้องนั่งกินน้ำบ้างล่ะใช่ไหมครับ ถึงเราไม่นั่งกินน้ำตัดหลายคนมันก็ต้องพักเครื่องบ้างนะครับมันก็ต้องรู้ล่ะครับว่าเครื่องมันหนักแล้วนะครับ เราก็ต้องพักเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ประเด็นที่หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ประเด็นที่สอง คือเครื่องจีนนะครับ เครื่องจีนแดง ผมแนะนำว่า ถ้าเราจะไปซื้อเครื่องจีนแดง กับเครื่องแท้นี่ครับ ถามว่าตัวไหนดีกว่าสำหรับผมนะ ผมว่าเครื่องแท้ดีกว่า แต่ราคานะซื้อเครื่องจีนได้2เครื่องนะครับ คือราคาเครื่องแท้นี่ไปซื้อเครื่องจีนได้2เครื่องเกือบ3เครื่องนะครับ ต่อเครื่องแท้เครื่องหนึ่งนะครับ ก็ ผมว่า เครื่องแท้ยังไงเครื่องแท้ก็คุ้มกว่า นะครับสำหรับผมนะ เครื่องแท้คุ้มกว่านะครับผมใช้มาหลายเครื่องแล้วครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยล่ะคิดว่านะ <laughs> ถ้าคนใช้งานหนักเกินไปมันก็ไม่ทนเนาะอย่างว่าล่ะนะครับแต่ผมใช้งานหนักจริงเพราะว่าตัดต้นยูคานะครับ ผมมีไร่ยูคาเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็เมื่อก่อนก็รับจ้าง ไอ้เหมา ยูคาขายนะครับเมื่อก่อนก็ใช้เลื่อยยนต์หลายเครื่องนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เลิกทำแล้วครับเลิกทำเลิกเหมา ไอ้ไม้ยูคาแล้วนะครับ ก็มีเลื่อยไว้ตัดยูคาของตัวเองนะครับมีแต่ยูคาของตัวเองอันนี้ไว้ขายนะครับ โอ้ไก่มันเป็นอย่างนั้น นี่ครับก็ ผมแนะนำว่าให้ซื้อเครื่องแท้ดีกว่านะครับ ถ้าใครจะซื้อเลื่อยยนต์ใช้นะครับ เหมือนเครื่องตัดหญ้าเหมือนกันนะครับ เครื่องตัดหญ้านี่ ผมแนะนำให้ซื้อเครื่องแท้นะครับ อย่าซื้อเครื่องเทียมเลยนะครับ เครื่องจีนแดงนี่ครับมันจะ ใช่อยู่มันเหมือนกันเลยทุกอย่างอุปกรณ์เหมือนกันเลยใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า นานๆไปนี่ เครื่องแท้จะอยู่ทนกว่านะครับ แต่เท่าที่ผมชั่งน้ำหนักดูแล้ว ในระหว่างที่เราซื้อเครื่องเทียมมา2เครื่องนะครับ2เครื่องนี้ยังสู้เครื่องแท้เครื่องเดียวไม่ได้เลยนะครับ ความคิดผมนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อแท้เลยดีกว่านะครับ ก็เมื่อก่อนเคยเล่นเทียมอยู่นะครับ มันมีปัญหานะครับ มีปัญหาจุกจิกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เครื่องแท้นะครับ นี่ครับเครื่องแท้ก็จะทนนะครับ แต่ผมไม่บอกยี่ห้อนะครับ ว่ายี่ห้ออะไร เอาเป็นว่ายี่ห้ออะไรก็ได้ที่ มันเป็นเครื่องแท้เนาะนะครับ ก็ไปสืบกันดูที่เป็นเครื่องแท้นะครับ ก็จะใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าเป็นเครื่องแท้ นี่ครับก็เหมือน ไอ อะไรล่ะ ตู้เชื่อม หรืออุปกรณ์ช่าง ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเราไปซื้อของเทียมนี่ใช่ มันถูกก็จริงใช้ได้เหมือนกันก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไปนี่ เราซื้อเครื่องเทียม2เครื่องยังใช้ได้ไม่นานเท่าเครื่องแท้เครื่องหนึ่งนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ผมเท่าที่ผมสังเกตดู ตู้เชื่อมผมก็เคยซื้อนะครับ แล้วก็มีพี่บ้านเดียวกันเขาซื้อตู้เชื่อม เทียมมาเครื่องหนึ่งนะครับ ใช้ได้แค่ปีกว่าๆ แทบแล้วก็ไม่ได้ใช้งานหนักด้วยนะครับ แค่ใช้ เชื่อมของตัวเองนิดๆหน่อยๆนะครับ ได้แค่ปีกว่าๆไม่เลยครับไม่แบบพังแบบไร้สาเหตุเอาไปหาช่างให้ช่างซ่อมให้ ก็ซ่อมไม่ได้นะครับ นี่ครับ แต่เครื่องแค่1,000 กว่าบาทเองนะครับ1,000 กว่าบาท 2,000 เองนะครับ แต่ ของผมซื้อมา อยู่ในไซต์งานก่อสร้างนะครับ ผมทำงานก่อสร้างเนาะ ก็เมื่อก่อนรับเหมานะครับ รับเหมาก่อสร้าง ใช้เป็น4 ปีแล้วครับ 4-5 ปีตอนนี้5 ปีแล้วมีเครื่องหนึ่งนะครับ ผมมีอีกเครื่องหนึ่ง5 ปีแล้ว ตอนไอ้ปัจจุบันนี่ยังใช้อยู่เลยนะครับ แบบว่าไอ้ ยังไงล่ะไอ้ body มันนะ ขึ้นสนิมจนมองไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องไม่พังไม่เคยซ่อมเลยนะครับ นี่ครับมันจะมีความต่างกันแบบเยอะเลยนะครับ เครื่องแท้กับเครื่องเทียมนะครับ ก็เป็นบางอย่างเนาะเป็นบางอย่างนะครับ ที่ว่าแท้คุ้มกว่าเทียมคุ้มกว่าเป็นบางอย่างนะครับ ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ คือบางอย่างของที่เทียมอาจจะดีกว่าก็มีนะครับ บางอย่างนะครับ เป็นบางอย่าง แต่สำหรับพวกเลื่อยยนต์พวกเครื่องตัดหญ้านี่ผมแนะนำให้เอาของแท้นะครับ ก็ ปัญหามันจะ ปัญหาตามหลังนี่เครื่องแท้จะน้อยน้อยมากนะครับ น้อยถึงแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าเครื่องเทียมนี่ ผมเคยซื้อ เลื่อยยนต์เทียมมาใช้ทีหนึ่งตั้งแต่ตัดไม้ยูคานะครับ ขายนะครับเหมาไม้ยูคานะครับ เอามาใช้วันแรกเลย ใช้งานแบบทั้งวันเลยนะครับ ยังไม่สิ้นวันเลยนะครับ เครื่องร้อนสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับถ้าเป็นเครื่องเทียมเนาะ เราก็ต้องยอมรับมันนะครับ แต่ราคามันก็ยังว่าเนาะไอจับต้องได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ เอามาเป็นความรู้นะครับแบ่งปันกันนะครับสำหรับใครที่ใช้เลื่อยยนต์แบบนี้เนาะ ก็ผมเชื่อว่ามีกันทุกบ้านเลยนะครับ แถวบ้านผมก็มีกันเกือบทุกคนแหละครับเลื่อยยนต์เล็กๆแบบนี้เนาะ นี่ตัวเล็กๆเท่าฝ่ามือเห็นไหมครับนี่เท่าฝ่ามือ <laughs> ก็ไว้ใช้ ตาม ไอ้สวนแต่งกิ่งต้นไม้นะครับแล้วก็ ไอ้ ตัดต้นยูคาขายอะไรประมาณนี้นะครับนี่ เป็นเลื่อยยนต์ขนาดเล็กนะครับ คอยไฟตัวนี้ผมเอาของจีนแดงมาใส่นะครับนี่เครื่องจีนแดงผมขายของเก่าทิ้งไปแล้วนะครับมัน ปัญหาจุกจิกเกินนะครับผมก็เลยเอาอะไรเป็นบางส่วน มาไว้ใช้นะครับ ส่วน คอยไฟของเครื่องนี้นี่ที่แถมมากับเครื่องนี้นี่ผมเอาน้ำใส่ครับเทน้ำใส่แล้วก็ไปสตาร์ทเครื่อง คอยไฟตายเลยนะครับแบบไฟไม่ออกเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่น้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่ามัน ผมคิดว่าเป็นที่น้ำแหละเพราะเอาน้ำเทใส่แล้วสตาร์ทนะครับคอย พังเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างที่ สำคัญเลย คือการดูแลรักษานะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้2 ปีแล้วนี่2 ปีแล้วไม่เคยมีปัญหาจุกจิกเลยนะครับ นี่ครับไม่เคยมีปัญหาจุกจิกเลยแต่เล็กมากนะครับเครื่องแบบ มินิเลย <laughs> ดูครับฝ่ามือผมเครื่องมินิมาก ลูกสูบ เล็กนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่า บอกตามตรงเลย ถ้าเป็นคาบูตัวนี้นะครับนี่ถ้าเป็นคาบูตัวนี้นี่ ยอมรับเลยดีมากนะครับดี ไม่ถึงกับดีมากหรอกแต่ว่าสำหรับผมคือพึงพอใจอะไรประมาณนี้นะครับไม่ถึงกับว่าดีมากนะครับมันอาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผม พึงพอใจเลยกับคาบูยี่ห้อนี้นะครับ ก็ ลองไปซื้อมาใส่กันดูใครที่มีปัญหา เลื่อยยนต์ร้อนแล้วดับนะครับเอ้ยไม่ใช่ร้อนแล้วดับ ไอเครื่องร้อนดับเครื่องแล้วสตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้นะครับนี่หรือว่าร้อนแล้วเครื่องเกิดอาการวูบนะครับ ก็ลองไปเปลี่ยนคาบูเป็นตัวนี้ดูแต่ผมไม่ได้แนะนำให้เสียเงินนะ แต่คาบูบางยี่ห้ออื่นก็ดีเหมือนกันนะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นทั้งลูกเลยก็ได้มันอาจจะเป็นที่ผ้าปั๊มอะไรประมาณนี้นะครับผ้าปั๊มสึกลองเปลี่ยนดูนะครับ แต่ผมไม่รู้ภายในเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ผมเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนทั้งลูกเลยนะครับ <laughs> แต่ที่จริงมันซ่อมเป็นบางจุดได้นะครับอย่าไปเปลี่ยนทั้งลูกนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเงินเปล่าๆนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นความรู้เอามาแบ่งปันกันนะครับ ดูเล็กมาก <laughs> เล็กมากครับเครื่องนี้ ใช้มาได้2 ปีแล้วครับไม่เคยมีปัญหาจุกจิกงอแงอะไรเลย มีแค่หัวเทียนบอด นะครับมีแค่หัวเทียนบอดเป็นเรื่องปกติเนาะหัวเทียนบอดนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง คือ ไอ ส่วนผสมของน้ำมันนี่ครับน้ำมันที่เราเติมนี่เราต้องผสมให้ได้ ปริมาณเท่าที่เขากำหนดมานะครับ ทุกครั้งเลยนะครับทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็อย่าเทลมน้ำมันลงถังแล้วก็ผสมในถังนะครับมันจะ เราจะไม่รู้อัตราส่วนที่แท้จริงเนาะแต่ว่ามันเกินได้นะครับแต่ว่าอย่าให้มันน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกินไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับมันก็จะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้น้ำมันนี่เวลาเราใช้แล้วนะครับเราเทน้ำมันออกให้หมดถังแล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ ให้น้ำมันในคาบูนี่ มันทำงานจนหมดนะครับให้มันเผาไหม้จนหมดนะครับให้มันหมดเลยไม่อย่าให้มันค้างในคาบูนะครับ แล้วก็ น้ำมันเลี้ยงโซ่เราก็เปิดฝาให้ลมมันออกนะครับแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ครับใช้ได้ทนทานนานปีเลยแบบ เครื่องนี้ก็ใช้งานหนักอยู่ ก็ ผมเอาไปโค่นไม้ยูคาในสวนเนาะในไร่นะครับ ตัดไม้ยูคาขายแบบ ใช้แบบโหดๆเลยตัด 2-3 วันซ้อนกันแบบ ไม่ได้พักเครื่องเลยทั้งวันนะครับ เครื่องเดียวเอาอยู่ นะครับแน่นอนจริงนะครับ <laughs> เครื่องนี้เครื่องเดียวเอาอยู่เลยนะครับ ดูสภาพ2 ปีครับ นี่ครับ แต่ผมใช้น้ำมันดำ น้ำมันเลี้ยงโซ่ผมใช้น้ำมันดำมันก็เลยเลอะนะครับ แต่ถ้าใช้น้ำมันแบบ น้ำมันใหม่เนาะมันจะเครื่องจะสะอาดเลยนะครับจะมีแค่ฝุ่นแค่นั้นเอง อันนี้ครับ ก็ คลิปนี้เอาสาระเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ก็พอดีจะมาตัดต้นไม้ต้นนี้ นี่ครับต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงจะตัดทิ้งนะครับ นี่ครับ ก็หนอนเริ่มกินแล้วเนาะ หนอนเริ่มกินแล้วครับ เอาไว้ก็ไม่รอดนะครับนี่ เคยเอายามาใส่แล้วไม่หายนะครับ ก็ต้องตัดทิ้งละเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับนี่ ปลูกไว้ตั้งแต่สมัยตาผมนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นต้นไม้อย่างอื่นนะครับ เป็นต้นเงาะต้นทุเรียนนะครับ จะปลูกเงาะนะครับ แถวนี้ ก็เขาเริ่มออกมาอยู่ในไร่ในนาเนาะสมัยเดี๋ยวนี้เนาะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเขาจะอยู่แต่ในบ้านนะครับ ตามนานี่ไม่มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่จะมีแต่คนออกมาอยู่ตามนานะครับ นี่เยอะเลย นาก็ดำยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าไอ้รอก้านะครับก้ายังเตี้ยอยู่ รอให้ก้าสูงนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะครับ ก็ ฝากกดไลค์และกดติดตามทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ ไอ มีอีกช่องหนึ่งไอเสียงต้นฉบับนะครับ ตัวนั้นเป็นช่อง สำหรับที่ใคร ไอใจรักเครื่องเสียงนะครับ ผมก็จะถ่ายแต่เครื่องเสียงช่องนั้นนะครับ ผมมีช่องเกษตรอีกช่องหนึ่งอยู่นะครับ แต่ผมไม่บอกหรอกนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันเป็นช่องลับนะครับ <laughs> นะครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ